ได้ข่าวว่าคนจีนไม่ชอบอาบน้ำจริงหรือไม่ จริงๆแล้วคำตอบคือจริงและไม่จริงนะครับ อยู่ที่ภูมิภาคครับ ถ้าเกิดเป็นภูมิภาคเหนือเนื่องจากอากาศหนาวเย็นนะครับ ดังนั้น ฤดูหนาวตั้งแต่ฤดูใบไม้ร่วงถึงฤดูหนาวเนี่ยเขาก็จะไม่ค่อยอาบน้ำกันนะครับ แต่ว่าไม่ใช่ว่าไม่อาบเลยก็คือเขาก็จะอาบบ้างนะครับ อาทิตย์นึงอาจจะสองครั้ง และด้วยที่การที่เขาอาบน้ำน้อยนะครับ จนมีคล้ายๆกับวัฒนธรรมหนึ่งขึ้นมาก็คือวัฒนธรรมขัดผิวนะครับ ก็คือที่ฝั่งเหนือนะครับเขาก็จะมีโรงอาบน้ำนะครับโรงอาบน้ำรวม ซึ่งคนจีนก็ที่อยู่ฝั่งเหนือก็จะชอบไปโรงอาบน้ำรวม แล้วก็ให้เขาจะมีพนักงานขัดผิว เขาก็จะสวมถุงมือนะครับ เอาไว้สครับผิวให้เรานะครับ แล้วก็หลายๆโอกาสนะครับ บางคนเขาก็จะนัดไปคุย นัดไปสังสรรค์ที่นู่นนะครับ เพราะว่าหลังจากขัดผิวเสร็จ หลังจากอบตัวเสร็จใช่ไหมครับ มันก็จะมีอาหารบุฟเฟ่ให้กิน แล้วก็มีห้องพักให้นอนเล่นดูทีวีดูหนังนะครับ อันนี้ก็จะเป็นวัฒนธรรมของฝั่งภาคเหนือนะครับ คล้ายๆกับการไปแช่ออนเซ็นที่ประเทศญี่ปุ่นเลยนะครับ ส่วนคนใต้นะครับ เขาก็จะอาบน้ำค่อนข้างถี่หน่อยนะครับ ถ้าเกิดว่าฤดูหนาวอาจจะอาบแค่ตอนเย็น แต่ว่าถ้าเกิดฤดูร้อนนะครับ เขาก็จะอาบทั้งเช้าและเย็นเลยครับ คล้ายๆกับคนไทยนี่แหละ เพราะว่าอากาศก็ค่อนข้างร้อนนะครับ ดังนั้นนี่ก็คือ การอาบน้ำของคนจีนนะครับ ไม่ใช่ว่าคนจีนไม่ชอบอาบน้ำแต่ว่าอยู่ที่ภูมิภาคด้วย แล้วก็อยู่ที่สภาพอากาศด้วยนะครับ อยากรู้อะไรอีกสามารถคอมเมนต์ด้านล่างได้นะครับ แล้วเจอกันครับ สวัสดีครับ